หนุ่มกัน นภัทรพระเอกหนุ่มเสียงดีจากลุ่มน้ำแม่กลอง จะมาโชว์เสียงร้องสุดละมุนในเพลงคนช้ำที่อัมพวา เพลงจากละครมนต์รักแม่กลอง จะเพราะขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
คนใจไร้คู่ ไม่ต่างกับปลาทู คอหัก
เป็นครั้งแรกครับที่ได้มีโอกาสร้องเพลงที่เป็นเพลงลูกทุ่งจริงจังแบบนี้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ครูสลาคุณวุฒิแต่งให้นะครับเราต้องขอบคุณครูมากๆเพราะว่าเป็นเกียรติกับผมที่คุณครูมาเขียนเนื้อเพลงให้เองเลยนะครับในเพลงนี้
ฝากเพลงแม่กลองให้ดังก้องไป
เพลงนี้เป็นเพลงที่พูดถึงอกหักแล้วก็ช้ำรักที่อัมพวานะครับก็จะมีความเหงาๆเศร้าๆคิดถึงคนรักอะไรเงี้ย
ต้องอยู่ใต้ต้นไม้ตรงคนหาปลา
เป็นไงบ้างครับในเรือ
กินสบาย
เย็นสบาย
วันนี้เหนื่อย ตอนแรกยัง นึกภาพไม่ออกว่าจะออกมาเป็นยังไงครับแต่พอมาดู playback แล้วแบบว่าโอ้โหภาพสวยมากก็คือเรียกได้ว่าสวยที่สุดในชีวิตที่เคยถ่ายมาก็ว่าได้จริงๆครับ รอดูเลยครับ
ก็ได้ทำงานกับกันครั้งแรกเขาก็ดูแบบ มันอยู่ในกล้องมันเท่ว่ะเขาเป็นคนที่เปิดที่จะลองเปลี่ยนอ่ะผมชอบนะผมรู้สึกว่ามูดเขาอยู่ในบรรยากาศที่เราคิดแล้วมันไปกับสิ่งที่เราอยากได้
อย่างเพลงนี้ครับก็จะมีเอกลักษณ์ของอัมพวาคือปลาทูแม่กลอง
คนใจไร้คู่ ไม่ต่างกับปลาทู คอหัก
พอผมได้มาร้องเพลงนี้ดนตรีกลิ่นอายแบบนี้มันรู้สึกว่าโอ้โหมันเติมเต็มนะครับแล้วก็คุณครูสลายังพูดเลยว่าแบบเพียงขอให้คนชื่นชอบทีเทิร์เพราะว่าเพลงสไตล์ลูกทุ่งภาคกลางเนี่ยครับค่อนข้างจะหายไปนานแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูครับเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ผมตั้งใจมากๆครับผม